มันเข้าไป
ค่ะพากันมุงดูนะคะท่านผู้ชมว่างูเขียวนะคะ
จะไปบ้านกับเจ้าแหละ
อาสานิตยาน้ำ
ต้นยางนะคะท่านผู้ชมตกลงมาใส่รถ
เศร้า ขี่มาก็เห็นงูแล้วงูสิงแม่เอื้อยเอื้อยก็ขวมทางไม่เศร้าชะลออยู่บ้าน
จากที่ไหนเรือแล้วออกแล้วนี่
บ่
นี่แม่ชะลออยู่ช่ำเบงหน่อยแม่งูสิงแม่มันเอื้อยเอื้อยเอื้อยทุกสายมันแม่มากมัน
บ่
อันนี้งูเขียวตัว
1089
จ้า 1089ทะเบียนรถ
บ่ใหญ่หรอก
ตกใส่
ผมชอบ89
ลุงตกใส่รถแล้วบ่จ๊ะ
ครับ
ลงจะถ่ายรถเลยบ่
ตรงบันไดนะตรงบันได
โอ้ ได้ยินเสียงอยู่แต่ว่าดีเนาะไม่ตกใส่เอ็ดมินีโอ้ย
นาสิตกใส่มูนี่เหรอ
เพราะว่านั่งตรงนั้นเองเมื่อกี้นะ
ใช่ <laughs> ตกใจแล้ววิ่งหนีเลย
นี่แหละจะได้หวยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เปิดบ่ฮะเปิดบ่เบิ่งบ่ฮะ
เปิดเลย
เปิดเลยค่ะ
มันมาอยู่ในเบาะแล้วมันอยู่ใต้นั่นแหละ
มันเข้าไปในเครื่องบ่
นางระวังนาง
เอาลุงก็ทำให้สิลุง ไม่มันจะเข้าไปในเครื่องนั่นน่ะ
มันเข้าในเครื่องเลย
บ่มีแล้วไงนี่
เดี๋ยวให้มันไปนำ
บายปิดบ่เลยแหละ
ทะเบียนรถ
ไปนำทาง
นางระวัง
1089
ว่ามันมาอยู่ตรงนั้นเราก็อยู่ข้างล่างกันแหละ
มีแต่แป้ง ลูกก็ว่าอยู่ข้างล่างอยู่
มันใช่งูหรือเปล่า
อากาศ
งูเขียวจริงไหม
เดี๋ยวไปนำทางมันกับโผล่มาเห็นหรอก
เห็นบ่สัน
บ่เห็นนะสิจอบเบิ่งนะมันอยู่ไปใส่
อยู่ไปสันอยู่ถอยไปลังมันจะออกมาบ่
ไปได้สิกาอยู่อยู่
จับทางแล้วเนาะ
เอาหมวกออก
อยู่ในหมวกกันน็อกหรือเปล่า
เห็นแม่นอยู่ข้างล่างมันบ่ได้ขึ้นมานี้
ข้างล่าง
ไปเห็นอยู่
อ๋อลุงเป็นคนเห็นบ่จ้ะ
ครับ
อ๋อลุงเป็นคนเห็นว่างูเขียวตกใส่รถนะคะท่านผู้ชม
ลุงเป็นคนเห็นว่าอุ้ยหนีหนีก่อน แอดนี่ตกใจวิ่งหนีเลยนะคะได้ยินเสียงดังตุบอยู่
มันตกใส่ท้ายรถ
มันนั่งตุ๊บใครก็ได้ยินเนาะ
จ้าได้ยินอยู่ค่ะแ
แต่ว่าจะตกใจ
ต่หนูไม่เห็น
คิวตาก็ได้ระเบิดระเบิด
เฮ้ยอุ้ย ออกมาแล้ว
ใจง่ายวะ
ตกใจค่ะท่านผู้ชมเสียงดังไปนิด
ไป
นี่ไงนี่นี่นี่อยู่นี่นี่นี่
นึงนะคะ
เอา
นี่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 
ยานแห้ง
อ๋อน้องกล้อง
เห็นบ่นี่นี่
อยู่ล้อรถค่ะอุ้ยเข้าข้างในรถไปแล้วค่ะ
ช่วยกล้องใจ
เข้า
นู่นเข้าไปแล้ว
อยู่ในโซ่รถเลยบอก
เข้าไปแล้ว
ตัวเท่านิ้วก้อยเมื่อกี้
โจตรามัน
เออ
นี่เข้าไปตรงนี้นี่
นี่แหละ โยมไม่ใหญ่หรอก
ไหน
เข้าไปในเครื่องนี่นี่น่ะ
อ๋อโจตัวน้องโซ่
จ้าซอกนี้แหละ
ซอกไหน
หรือทำไงมันจะออก
ซอกนี้จ้า
ซองในตัวเครื่องค่ะ
รุนรุน
ซอกตัวเครื่องอ่ะ
ตึกอัน
ถ้าเอาออกอีกเขาจะออกมาอีกนะ
นี่นะ
จ้า
ถอยลุงถอยมา
ล่าง
เห็นไหม
มันบอกออก
เข้าไปในเครื่องเลย
จ้า ไม่ได้เอาไม้มาเนาะ
ไม่ยอม
เห็นไหมแง่สัน
เออไม่แย่ออกมา
ไม่ยาวเลยไหม รู้ยาวเลย
เดี๋ยวเอ็ดเอารถเอ็ดออกก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวงูจะเลื้อยเข้าไปนะคะ
ตกใจ
ตัดเครื่อง
ตัดครึ่งก็ ตัดครึ่งตัดครึ่งเอาไปเรา
สันนี่กุญแจสัน
กล้าไปสตาร์ทอีกบ่
ตัดให้มันร้อนเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมันร้อนมันก็โผล่มา สีทรอบไป
งูเขียวงูเขียว
ตัดเลยตัด
งูเขียวหางไหมหรือเปล่าเนาะ น่าจะเป็นหางไหมเนาะพูดถึงเนาะ ทะเบียนรถ <laughs> ผู้ใดเนาะมาทาแป้งจ้ะนี่
ลูกไส้ที
บ่ลูกชายบ่ทามาเศร้านี่บ่
ทางหมู่บ้าน
เมื่อวาน
เลขที่ออกเลขที่ออกอยู่นั่นแหละนั่งคนเดียวเลขที่ออกเลขที่ออก
บ่ ลูกชายจักขวบเนาะจ้ะ
บิดใช่กุญแจกด
โอ้
เป็นบ่าวแล้วจะเอาเมียได้แล้ว
สตาร์ทได้ซะ
บ่
17 16 17 ปีนี่แหละ
โอ้โหเห็นอะไร
โอ้ลูกชาย 16 17 ปี
จิ้งจกโอ้รถพ้นมีหอดจิ้งจกคุณ
จิกจกก็มีเอ้านั่นจิกจกก็มี
แต่ว่า เอาแป้งมาทาทะเบียนรถ
ไหนสตาร์ทมือ
เอ๊ะเมีย
บ่มี
บอกว่า
เต้เมียแต่สตาร์เจอ
เลขที่ออกเลขที่ออก
เลขที่ออกวันนี้ก็
สตาร์ทเลยลุง
ก็ออกจริงๆจ่างูเขียวตกใส่
งูเนาะ งูตกใส่ โอ้ยเช็ดแอดมินไตเอง
คือเฉียดแอดมณีนิดเดียวนะคะท่านผู้ชมเกือบตกใส่คอนะคะ
ตอนนี้ก็สตาร์ทรถนะคะให้เครื่องร้อนๆหน่อยก็
ลุงเร่งว่ะ
จะให้งูออกมานะคะท่านผู้ชม
ไปร้านที่ไหนมา
โอ้ยตกใจมากเลยนะคะได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บ
ต้องเอาไปเลย
เว้ยเสียงดังนิดนึงนะ
โอ้
โอ้ยขึ้นไปบนต้นไม้ได้อีก
คะท่าน
กรูดมาก่อนเลยไปเบี้ยวจะเต้า
เอ้า
สามมันขึ้นนี่เรานั่น
ปล่อยตัวเลยไปเบี้ยว
ไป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 
ใจหมดเลย
ไปขึ้นรถคันนั้นอีกเลย
ไปแล้วบ่
มันก็ขนาดนี้เหรอ
ไปแล้ว นู่นไปฝั่งนู้นแล้ว
ฟังรถ ไปที่ชอบพี่ชอบไป
อยู่คนละ ไปอยู่คนละที่เด้อ กระโดดจริงๆเนาะเออใช่เขากระโดดจริงๆเด้อนี่
ไปไปเจ้าที่เจ้าทางกับบ้านซอยลูกซอยร้านไปไป เป็นซาเซเว่นคนละหน่วย
ไม่ยอมไปนะนี่เนาะ
มันไม่ยอมไปเลยว่ะ
จ้าไม่ยอมไปแอดมินีก็นั่งโต๊ะนี่แหละเมื่อกี้นี่
นั่งโต๊ะนั่ง
ไหนวิ่งมาหาคนอะไรอีก วิ่งมาหาคนอะไรอีก
ไปแล้วไปแล้วไปทางนู้นแหละไป ใจเบิด
ไหนไปไหนแล้ววะ
ไปเลยแล้วเดิน
สารมันจะไปหารถเจ้าที่ศาล คืออะไรพูดได้ไปทางรถผุนนั่ง
ไปยังไง
เดี๋ยวถ่ายรูปมันก่อน
นี่บอกเลขเบิ้งให้มันโคตรโตไปบอกเลขเบิ้งสาร
หายแล้ว
เนาะ
ไปถึงนู่นเนี่ย
น่าจะดุเนาะเนาะเอ่ยเนาะ
เดี๋ยวปูเอ้ยบอกเลขเลยบอกเลขน้ำมูกเลย
เห็นว่าตัวน้อย
ไหนไปทางไหนแล้วล่ะ
นู่นซื้อนู่นเลยนู่นไป
ยังอยู่บ่ อยู่ในป้ายบ่
เป็นบ่สาร
ก็พูดถึงว่าต้องเอาไปไว้ที่อื่นเนาะ ถ้าอยู่แถวนี้อันตรายดิ
โอ้สัตว์มีพิษ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่างูเขียวมีพิษ
ตรงไรนี้
มีพิษ
ระบบเนี่ยบอก
เออนะ
ยังไม่ไปถึงไหนหรอกอยู่แถวนี้แหละแต่เรามองไม่เห็น
เจ้าที่บ่
เห็นบอสันอยู่ในนั้น และมันหายไปได้ยังไง
เอ้า
นี่เปิดเก้าอี้ดูดิ
เปิดเก้าอี้ดูพี่เล็ก จ้าเก้าอี้น่ะนะเปิดดู
นี่ไม่ได้ออกเลย
เอ้าแล้วหายไปไหน
อ๋อไม่รู้เนาะหายไปไหนแล้วนะ หายไปได้ยังไง นู่นไง
เร็ว
เฮ้ย
อยู่ในเก้าอี้จริงๆ
อยู่ในเก้าอี้เห็นไหมน่ะบอกว่าอยู่ในเก้าอี้เห็นไหมน่ะเร็ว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 ตีไปทางล่างวิ่ง
ถ่ายรูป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 ไปถ่ายแล้วพาจะนั่งมา
ลง
พวกเราพอแล้วพวกเราพอแล้ว
ขึ้นต้นไม้แล้ว
ขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้วนะเห็นไหมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ลงอยู่แล้วบ่ ไปอยู่ที่อื่นเด้ออยู่ตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะทำได้คนอื่น
ทำหน้า
ไม่ตีนะคะแต่ว่าให้ไปอยู่ที่อื่นนะคะ
แต่ว่าปัดให้เขาไปอยู่ที่อื่น
กลางเลยว่าสิบอกเลย
ไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นแต่งูเขียวแบบหางไหม้
อันนี้เขาทำเป็นตัวเลขให้แล้วเนาะนี่เนาะ
จ้ะทำเป็นตัวเลขขดเป็นเลข8เขาก็อยู่นิ่งๆให้ถ่ายนะคะท่านผู้ชมเขาก็ไม่ได้ดิ้นไปไหน
ขด ไปอยู่คนละที่เด้อจ้ะ โตจ้ะโตจ้ะ อยู่คนละที่ละทาง ถ้าอยู่ตรงนี้ก็
ถ่ายเรื่อยๆก็ได้
มาเอ้ยมานี่ นี่นี่นี่
นี่เขาขดเป็นตัวเลขให้
ยังเป็นเลข8 อยู่
มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปูเจ้าให้เจ้าหน้าหลวงปู่บอกเลยบ่เบอร์ลูกหลานเด้อนี่เด้อ
เนาะมาให้โชคเนาะตกใส่รถเรื่อยนะทะเบียนรถ1089เห็นบ่จ้ะ
ไม่โศกให้ลาบ คือบ่เห็นบ่เห็นหุง
เห็นอยู่บ่โอ้ชัดขนาดเลยนี่ แจ่ม ทะเบียนรถกัน1089ตกใส่รถมอเตอร์ไซค์
เรื่องว่าบอกขยะเลยเลข8คักๆเลยนะ
จ้าเลข8เลย
ตาเอ้ยคนเจ้าตรงเลขเด้อ
สระน้ำนะคะหลวงปู่สวงนะคะโอ้น้ำ ออกเหลืองๆเขียวๆนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เมื่อกี้เห็นงูแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชม ดูบรรยากาศสระนะคะ ให้ท่านผู้ชมรวยๆโชคดีนะคะแอดมิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ